เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อัปเดตบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันนะคะ สำหรับคลิปนี้ล่าสุดก็มีข่าวออกมาว่ากระทรวงการคลังรับลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนรอบใหม่ไม่ทันภายในเดือนนี้มีนาคมนะคะ จะต้องรอข้อสรุปจากกระทรวงการคลังอีกครั้งหนึ่งว่าติดปัญหาสาเหตุอะไรนะคะ ที่ไม่ทันในเดือนนี้ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง ก็ได้อัปเดตความคืบหน้าการเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นะคะ ว่าคณะอนุกรรมการบริหารข้อมูล โครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐ จะมีการนัดหมายประชุมปลายเดือนมีนาคมนี้ อย่างไรก็ตามยอมรับว่าการดำเนินการเปิดให้ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนรอบใหม่อาจมีความล่าช้าจากกำหนดการเดิมที่จะเปิดให้ลงทะเบียนภายในเดือนมีนาคมนี้เนื่องจากกระบวนการจัดซื้อจัดจ้าง ผู้จัดทำระบบลงทะเบียนมีความล่าช้า แต่ยืนยันว่าจะเสร็จทันภายในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็คือระหว่างเดือนตุลาคม หกเจ็ด ถึงกันยายน หกแปด ขณะเดียวกันนะคะ ส่วนของเกณฑ์คุณสมบัติผู้รับบัตรสวัสดิการจะมีการปรับปรุงหรือไม่นั้น จะต้องมีการพิจารณาอย่างรอบคอบโดยเฉพาะเกณฑ์เรื่องรายได้และทรัพย์สินอย่างเหมาะสม ความล่าช้าดังกล่าวจะไม่มีผลกระทบต่อผู้ได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐในปัจจุบัน รัฐบาลยืนยันนะคะว่ามีงบประมาณรองรับ และมีความพร้อมในการจ่ายเงินจนถึงเดือนตุลาคม หกแปด รายงานข่าวจากกระทรวงการคลังระบุคุณสมบัติสำหรับคุณสมบัติรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ย้ำเตือนกันอีกรอบนะคะ ต้องเป็นบุคคลสัญชาติไทยอายุ สิบแปด ปีบริบูรณ์ขึ้นไป มีรายได้คนละไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อปี ภายในครอบครัวมีรายได้เฉลี่ยไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อคนต่อปี ทรัพย์สินทางการเงิน ได้แก่เงินฝากพันธบัตรตราสารหนี้ต่างๆ ต้องไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อคน ครอบครัวไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อคนต่อปีเช่นเดียวกันนะคะ ต้องไม่มีกรรมสิทธิ์ในอสังหาริมทรัพย์หรือที่ดินเกินจากเกณฑ์ที่กระทรวงการคลังกำหนดต้องไม่มีบัตรเครดิต ต้องไม่มีวงเงินกู้บ้านตั้งแต่ หนึ่งจุดห้า ล้านบาทขึ้นไป ต้องไม่มีวงเงินกู้ซื้อรถไม่เกิน หนึ่ง ล้านบาทขึ้นไป ต้องไม่เป็นภิกษุสามเณรผู้ต้องขัง บุคคลที่อยู่ในสถานสงเคราะห์ ข้าราชการพนักงานราชการผู้รับบำเหน็จรายเดือน ผู้รับบำนาญข้าราชการการเมือง รวมถึงสสและสว สำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรายเดิมก็ยังคงได้รับการช่วยเหลืออย่างต่อเนื่อง จนกว่าจะมีการเปิดลงทะเบียนรอบใหม่โดยจะได้รับวงเงินช่วยเหลือทุกเดือน หนึ่ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบห้า บาท มีอะไรบ้างนะคะ มีเงินค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค สามร้อย บาทต่อเดือน ค่าเดินทางผ่านระบบขนส่งสาธารณะ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อคนต่อเดือน ส่วนลดค่าซื้อก๊าซ แปดสิบ บาทต่อคนต่อ สาม เดือน มาตรการบรรเทาภาระค่าน้ำประปา หนึ่งร้อย บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน มาตรการบรรเทาภาระค่าไฟฟ้า สามร้อยสิบห้า บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน สำหรับความช่วยเหลือทุกเดือนที่ผู้ได้รับสิทธิ์รายเก่าที่ได้รับอยู่ในทุกวันนี้นะคะ คลังออกมายอมรับแล้วนะคะว่าการเปิดให้ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนรอบใหม่จะไม่ทันภายในเดือนมีนาคมนี้ หลังติดปัญหาจัดซื้อจัดจ้างทำระบบล่าช้า อัปเดต ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด